อาราพศก็ในความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่นายเอกเนี่ยได้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของตัวเอง และได้ไปเจอกับฉินเนาะฉินในเนื้อเรื่องแรกอะที่นางเป็นเด็กนายเอกเนี่ยก็เลยเข้าไปทักถามว่าฉินเป็นยังไงบ้าง แต่ดูเหมือนไอฉินเนี่ยมันจะไม่เห็นนายเอก แต่มันได้ยินเสียงนายเอกเว้ยมันเนี่ยก็เลยถามเนาะว่าพี่เหรอ พี่กลับมาอย่างนั้นเหรอ พี่กลับมาได้ยังไง ตอนนี้พี่อยู่ไหนผมมองไม่เห็นพี่นายเอกเนี่ยก็เลยแบบทำตัวนิ่งๆ เพราะมีความรู้สึกว่ายังไงนางก็รู้อยู่แล้วว่าคนน้องเนี่ยแบบไม่มีวันได้เจอกันอีกแล้วนายเอกก็ไม่ได้อยากจะสานความสัมพันธ์ด้วยนายเอกก็อยากจะให้ชินเนี่ยแบบตัดใจเถอะเพราะว่าฉันอยู่คนละโลกกับนายแล้วไอชินที่มันได้ยินเสียงคนพี่เงียบไป ก็เลยบอกไปเนาะว่าพี่ตั้งใจจะทิ้งผมตลอด สุดท้ายแล้วพี่ก็ทิ้งผมจริง ๆ พี่เป็นคนไม่ดีนายเอกเนี่ยก็เลยตะคอกใส่ชินเนาะแล้วก็บอกไปว่าฉันไม่ได้อยากจะทิ้งนายสักหน่อย แต่ฉันต้องไปทำหน้าที่ ถ้าเลือกได้ก็อยากจะอยู่กับนายนั่นแหละ ก็หลังจากที่นายเอกพูดประโยคนั้นออกมา อยู่ดีๆนายเอกเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา สรุปก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุดท้ายแล้วนั่นคือความจริงหรือเป็นความฝันกันแน่ นายเอกที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าอีชินกำลังกอดตัวเองอยู่ ก็เป็นนอยเนาะ ก็เป็นเครียด นายเอกเนี่ยก็เลยผลักไอชินออก ไอชินเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมา มันที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เลยถามไปเนาะว่าเมื่อคืนหวังอินหลับสบายดีไหม แล้วมันก็ทำหน้ากวนๆใส่ นายเอกที่เห็นหน้าเนี่ยก็รู้สึกว่าชินคนนี้เนี่ยน่าจะมี character ที่กวนมากแน่ๆเลย ภาพก็ตัดไปที่นายเอกเนี่ยก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ออกไปข้างนอก ออกมาข้างนอกเนี่ยทุกคนที่เห็นนายเอกก็พากันตกใจเนาะ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์งูอยู่บนหัวของนายเอก แบบเอ๊ะ คนเป็นงูสามารถเข้ามาในวังนี้ได้ด้วยเหรอ แต่ทุกคนก็ไม่ได้ดูจะรังเกียจนะ เพราะว่าตอนนี้นายเอกดูมีเสน่ห์แล้วก็หล่อมากๆ หลายๆคนเนี่ยก็ชอบ แต่มันก็มีคนเกลียดด้วยเช่นกัน ก็มีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยหยิบแมวขึ้นมา แล้วก็บอกให้นายเอกเนี่ยลองกินแมวนี้สิ แปลงร่างเป็นงูดูสิ งูมันชอบกินแมวไม่ใช่เหรอ นายเอกที่แบบรู้สึกเหมือนว่าคำนี้มันเป็นคำโดนเหยียด ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทุกคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายเอกเป็นงูหรือเปล่า นายเอกเนี่ยก็เลยแบบอาละวาดใส่เด็กพวกนั้นนะเนาะ ไอ้พวกเด็กพวกนั้นเนี่ยก็เลยพากันหนี นายเอกเนี่ยก็เลยไปหยิบแมวตัวนั้นมา แล้วก็บอกกับแมวตัวนั้นไปเนาะว่าโดนพวกเด็กพวกนี้รังแกอีกแล้วสินะ มาอยู่กับฉันสิ เดี๋ยวเธอก็ไม่โดนรังแก เจ้าแมวเนี่ยก็เลยบอกไปว่าขอบคุณมากเลยนะ หวังที่เห็นว่าเจ้าแมวพูดได้เนี่ยก็ตกใจ ก็เลยถามไปเนาะว่าเธอเป็นระบบเหมือนกันอย่างนั้นหรอ เจ้าแมวก็บอกว่าใช่ ฉันก็เป็นระบบเหมือนกัน ฉันก็เคยดูแลนายเหมือนกันนะ แต่ว่านายคงจะจำฉันไม่ได้ นายเอกที่ได้ยินคำว่าเจ้าแมวตัวนี้เคยแบบดูแล ก็เลยอยากจะรู้อดีตของตัวเองเนาะ นายเอกก็บอกไปว่าฉันจำไม่เห็นได้เลยว่านายเคยดูแลฉัน เจ้าแมวมันก็บอกไปว่าไม่แปลกหรอก เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เป็นระบบเหมือนกัน แต่ว่านายเป็นระบบที่ถูกเลือก นายคือตัวทดลองชั้นยอด ตอนนี้ร่างกายของนายสมบูรณ์แบบ นายได้กลายเป็นมนุษย์จริงๆแล้วนะ รู้สึกไงบ้าง หวังอีที่ได้ยินคำว่าได้กลายเป็นมนุษย์เนี่ยก็เลยถามเจ้าแมวไปตรงๆเนาะว่าสรุปแล้วฉันเคยเป็นระบบมาก่อนอย่างนั้นเหรอ เคยมีภาพบางอย่างซ้อนเข้ามาในหัวของฉันแต่ฉันจำไม่ได้ เจ้าแมวเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าพวกเราเนี่ยเคยเป็นเพื่อนระบบที่เล่นด้วยกันตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่งนายก็ถูกเลือกจากอะไรสักอย่างให้ไปดูแลใครบางคน และหลังจากนั้นนายก็กลายเป็นมนุษย์เฉยเลย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่านายเป็นได้ยังไง แต่นายเนี่ยเป็นไปแล้วนะวาย นายเอกที่ได้ยินคำว่าตัวเองเคยเป็นระบบมาก่อน แล้วถูกกลายให้กลายเป็นมนุษย์เนี่ยก็สับสนเข้าไปใหญ่เลยเนาะ แต่แบบก็พอจะเข้าใจได้อยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายเอกเนี่ยก็เลยถามไปเนาะว่าแล้วนายพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับระบบของโลกต่างๆที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เจ้าแมวก็บอกว่ารู้อยู่แล้วพวกเราเป็นระบบ พวกเราคอยดูแลอยู่แล้ว แต่ว่านายอยากจะถามถึงอะไรล่ะ นายอยากจะถามถึงฉินเหรอ ฉินในร่างแรกใช่ไหม ในเรื่องแรกที่นายคิดว่านายเป็นคนเล่นน่ะ นายเอกก็เลยถามไปว่าใช่ เขาเป็นยังไงบ้าง เหมือนเมื่อคืนฉันเจอเขา แล้วก็เหมือนกับว่าเขาดูจะเศร้ามากๆ ทำไมเขาถึงยังมีชีวิตอยู่ นึกว่าระบบของเขาจะถูก reset แล้วซะอีก เจ้าแมวก็บอกว่ามันไม่ถูก reset ง่ายแบบนั้นหรอกนะ มีแค่ main character ที่จะถูก reset มีแค่นายคนเดียวนั่นแหละที่จะถูก reset ออกมาจากโลกโลกนั้น นอกนั้นจะใช้ชีวิตตามปกติ แล้วคนทุกคนจะกลายเป็นมนุษย์ ฉินในเรื่องที่นายเล่นน่ะได้กลายเป็นมนุษย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เขากำลังตายจากการเป็นมะเร็ง นายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็คือช็อกเลยเนาะว่าตอนนี้ฉินกำลังตายจากการเป็นมะเร็งอย่างนั้นเหรอ นายเอกเนี่ยก็เลยไปหยิบเจ้าแมวมา แล้วก็ถามไปว่ามีวิธีจะช่วยเขาไหม เจ้าแมวก็บอกไปว่าจำเสี่ยวหรูได้ไหม เสี่ยวหรูเนี่ยหลังจากที่นายเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขา ปกติแล้วเขาจะต้องเป็นเจ้าหญิงแล้วรอให้พระเอกช่วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นแพทย์ แล้วเขาก็คิดค้นสเต็มเซลล์ในการกำจัดมะเร็ง เซียวหรูเนี่ยจะกลายเป็นสภาวะบวกให้กับพระเอกเรื่องนั้น ไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉินเขาจะตายไหม แต่เซียวหรูเนี่ยกลายเป็นแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีโอกาสที่เซียวหรูเนี่ยจะช่วยฉินได้ นายไม่ต้องกังวลไปหรอกนะนายเอกที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ดีใจเพราะนึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ฉินในโลกนั้นเนี่ยต้องตาย นายเอกเนี่ยก็เลยบอกกับเจ้าแมวไปเนาะว่าฉันคิดว่าฉันกับนายเนี่ยมีเรื่องที่ต้องพูดกันอีกเยอะเลย ฉันอยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอดีตของฉันมากกว่านี้ เจ้าแมวก็ตอบตกลง มีอะไรฉันก็จะบอกให้หมด ภาพนี้ก็ตัดไปในตอนกลางคืน ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ตื่นขึ้นมาเนาะ มันก็นอนอะไรของมันก็ไม่รู้นักหนา ก็ปรากฏว่าพอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าหวังอีเนี่ยกำลังค่อมอยู่ พระเอกที่เห็นว่าหวังอีทำท่ายั่วๆบดๆ ก็เลยชอบเนาะ ก็ถามไปว่าอยากจะข่มขืนฉันในบทนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ นายเอกก็เลยบอกไปว่าใช่ นายเอกเนี่ยก็เลยเอาผ้ายันสีแดงๆเนี่ยมารัดตัวไอชินเอาไว้ แล้วนายเอกเนี่ยก็เลยชวนให้ชินเนี่ยเล่นจริงหรือกล้า ตอบความจริงมาให้หมด หรือว่ากล้าที่จะท้าทาย ฉันจะเป็นคนเริ่มก่อน ฉันจะถามคำถามกับนายแล้วนะ ซึ่งในขณะที่หวังอีเนี่ยกำลังเริ่มต้นถามคำถาม อยู่ดีๆไอ้พระเอกเนี่ยก็จ้องเข้าไปที่ตาของหวังอี ซึ่งนั่นก็ทำให้หวังอีเนี่ย teleport เข้าไปในจิตใต้สำนึกของตัวเองอีกแล้ว แต่ว่าการ teleport เข้าไปรอบนี้เนี่ยหวังอีก็ได้แก้ไขปัญหาต่างๆ ปัญหาที่เคยมีกับฉินใน EP แรก นายเอกเนี่ยก็แก้ไขปัญหา เหมือนนายเอกพยายามจะแก้เนื้อเรื่องทั้งหมด ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแผนของนายเอกหรือเปล่า ภาพเนี่ยก็ตัดมาที่นายเอกก็ตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าตัวเองเนี่ยก็นอนอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ชิน นายเอกที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เหมือนกับว่านายเอกเนี่ยรู้แล้วเนาะว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น นายเอกเนี่ยก็ได้เข้ามาในถ้ำกับเจ้าแมวเพื่อที่จะตามหาเจ้าแมวสีขาวตัวนั้น ในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังเดินเข้าไปในถ้ำอยู่ดีๆก็มีแสงสว่างเนี่ยวาบออกมา ซึ่งก็ปรากฏว่ามันเป็น ball energy นายเอกที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไร แต่รู้สึกได้ถึงมวลพลังมหาศาลจากลูกบอลลูกบอลนี้ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีความทรงจำอะไรสักอย่างผุดเข้ามาในหัวของนายเอก นายเอกเคยคุยกับหนุ่มคนหนึ่ง หนุ่มคนนี้เนี่ยดูเหมือนจะเป็นเพื่อนสนิทของนายเอก และหนุ่มคนนี้เนี่ยก็มีตาสองสี หนุ่มคนนี้ถามกับนายเอกไปว่ารู้สึกยังไงหรอที่ได้กลายเป็นมนุษย์ ระบบแบบพวกเราเนี่ยสามารถกลายเป็นมนุษย์ได้จริง ๆ ตอนนี้นายรู้สึกยังไงหรอ หนุ่มคนนั้นเนี่ยก็พยายามจะถามความรู้สึกของนายเอก เพราะดูเหมือนกับว่านางอยากจะเป็นมนุษย์ด้วยเช่นกัน ในขณะที่ความทรงจำพวกนั้นเนี่ยกำลังเข้ามา อยู่ดีๆเจ้าแมวเนี่ยก็โผล่มา เจ้าแมวที่เห็นว่านายเอกเนี่ยกำลังไปแตะ ball energy ก็บอกกับนายเอกไปว่าคิดดีแล้วหรอที่จะแตะมัน อย่าดีกว่านะ นายเอกเนี่ยเลยถามกับเจ้าแมวสีขาวไปเนาะว่านี่คืออะไรอย่างนั้นหรอ นายกำลังทำอะไร เจ้าแมวก็บอกว่านี่คืออะไรอย่างนั้นหรอ นี่ก็คือพระเจ้ายังไงเอกเนี่ยเลยถามไปเนาะว่าสิ่งที่พวกเราต้องการคืออะไรกันแน่
ไงล่ะ
ระบบต้องการจะทำอะไร ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย เจ้าแมวก็มองไปที่หน้าของนายเอก แล้วก็บอกไปว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่นายจะต้องเข้าใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่นายบรรลุเนื้อเรื่องจนเสร็จสมบูรณ์ นายจะเข้าใจเองว่านายทำหน้าที่นี้ไปเพื่ออะไร นายกลายเป็นมนุษย์ไปเพื่ออะไร ตอนนี้หน้าที่เดียวของนายคือเล่นไปตามบท และทำให้ทุกอย่างจบแบบสมบูรณ์ เจ้าแมวเนี่ยก็มองตานายเอกค้าง นายเอกก็มองตาเจ้าแมวค้างเช่นกัน เนื้อเรื่องเนี่ยเหมือนพยายามจะบอกนะว่านายเอกเนี่ยก็มีความคิดอะไรสักอย่างที่นายเอกเนี่ยอยากจะทำ ส่วนเจ้าแมวเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่าจะถูกโปรแกรมมาให้ทำอะไรสักอย่างเช่นกันเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยก็คงต้องติดตามในอาทิตย์หน้าหรือไม่ก็เดือนหน้าเลยจ้า
ซึ่ง
เพราะว่าตอนนี้ก็คือต้นฉบับเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนที่ 136 เรื่องนี้ก็คงจะอีกยาวๆแหละกว่าจะกลับมาต่อ
6
ก็หลังจากนี้ก็คงจะกลับไปเคลียร์เรื่องเก่าๆที่ยังค้างอยู่เอาให้จบ แล้วก็เดี๋ยวจะหาเรื่องใหม่ๆเนี่ยมาต่อให้สำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีจ้า